5 สมุนไพรที่ช่วยทำให้ผมของเราไม่หงอกและก็ดูไม่แก่เร็วนะคะ หลายคนน่ะโอ้โหไม่อยากให้ใครทักว่าทำไมดูแก่จังเลย ผมหงอกจังเลย เชื่อไหมคะ เรายังมีสมุนไพรหรืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยชะลอ ไม่ให้ผมของเรานี่หงอกเร็วขึ้น แล้วมีอะไรบ้าง วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ มาฟังพร้อมๆพี่ปลาเลยนะคะ โอ้ยก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลย ปัญหาผมหงอก เชื่อได้ว่าคนจำนวนมากที่เมื่อถึงวัยที่ผมหงอกมันจะรำคาญโอ้สูญเสียความมั่นใจค่ะ ที่สำคัญคือไม่อยากแก่เร็ว ยังไม่พร้อมที่จะมีผมขาว ยังอยากสวยมีสุขภาพดี ให้ผมได้งำกลับวาวๆเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้วันนี้พี่ปลาเลยจะมาแนะนำนะคะ มาแชร์ในเรื่องของ 5 สมุนไพรแก้ผมหงอกว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 งาดำ งาดำนะคะโอ้โหมีประโยชน์มากมายเลย พี่ปลาเคยทำคลิปงาดำไว้แล้วไปดูได้เลย อีกหนึ่งสมุนไพรที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะที่กับคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งงาดำจะช่วยชะลอการเกิดผมหงอกได้ เพียงเรารับประทานทุกมื้อ เป็นไงคะผสมงาดำลงไปเล็กน้อยในอาหาร ประโยชน์ก็จะมามากเลย เรียกว่าทั้งผมทั้งผิวทั้งสุขภาพครบถ้วนเลยนะคะ งาดำนี่ดีมากจริงๆเลยค่ะ และพี่ปลาบอกเลย ถ้าดีที่สุดเราควรทานงาดำที่มันใหม่ๆคั่วใหม่ๆนะคะ อย่าคั่วไว้นานแล้วก็เก็บเอาไว้เพราะมันอาจจะชื้น และที่สำคัญจะเกิดเชื้อราได้ทำใหม่ๆสดๆจะอร่อยกว่านะคะ ข้อที่ 2 ขิง ด้วยสรรพคุณอันมากมายของขิงต้องบอกเลยว่าสามารถแก้ปัญหาโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี ทั้งช่วยแก้การอักเสบและอีกหนึ่งคุณสมบัติคือการป้องกันผมหงอก เพียงว่าเราล่ะคะ เรานำขิงบดกับน้ำผึ้งแล้วก็หมักผมเป็นประจำ ปัญหาของผมหงอกก็จะไม่มากวนใจเราอีกต่อไปโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อที่ 3 ผักโขม พี่ปลาบอกเลยว่าด้วยสรรพคุณของผักโขมมีมากเลยนะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงสุขภาพให้ดีขึ้น ยังช่วยแก้ปัญหาผมหงอกได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังทำให้ผมเรานี่ยาวไวเร็วขึ้นอีกด้วย เพียงนำผักโขมสดๆมาบดแล้วก็หมักผมทิ้งไว้สักครู่ หลังจากนั้นก็ล้างออกให้สะอาดนะคะ ลองมันทำบ่อยๆ แล้วเราจะพบว่าผมเราจะดกดำขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ จนต้องเรียกว่าไม่ต้องไปย้อมผมมากเลย ไม่ต้องไปใช้สารเคมี ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเราเลยนะคะ ข้อที่ 4 หัวหอม อีกหนึ่งสรรพคุณของหัวหอมที่หลายคนมักจะมองข้ามไปก็คือ การนำเอาหัวหอมนะคะมาคั้นเอาน้ำแล้วก็นำมาหมักผม ซึ่งจะทำให้ผมหงอกผมร่วงลดลง แถมยังบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย ตอนนี้เรามาดูเลยนะคะ 6 ประโยชน์ของหัวหอมเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ลดคอเลสเตอรอลค่ะ ใครที่ไขมันสูงนะคะ พี่ปลาบอกเลย นอกจากที่เราทานหัวหอมแล้วช่วยในเรื่องของผมแล้ว หัวหอมมีสรรพคุณช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด กำจัดคอเลสเตอรอลชนิดที่เลว ซึ่งมีการศึกษาพบว่าหัวหอมสามารถลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้ การบริโภคหัวหอมดิบทุกวันจะช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดี เขาบอกสามารถเพิ่มได้ถึง 30% จึงช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ข้อที่ 2 ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ โอ้โห หัวหอมมีสรรพคุณช่วยลดเสมหะได้ดี บรรเทาอาการไอได้ มีการใช้หัวหอมอย่างแพร่หลายมานาน เพื่อใช้รักษาโรคหลอดลมอักเสบ อาการไอ การติดเชื้อ เพียงรับประทานหัวหอมใหญ่ก็จะช่วยต่อสู้กับความหนาวเย็นได้ ข้อที่ 3 บรรเทาความปวดจากการถูกผึ้งต่อย เพียงแค่สับหัวหอมละเอียดแล้วพอกไว้บริเวณที่ถูกผึ้งต่อย ก็อาจจะช่วยบรรเทาได้ในทันที ดังนั้น หัวหอมจึงเป็นผักที่หาได้ง่ายๆ และก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 4 หัวหอมช่วยลดน้ำตาลในเลือด วิธีที่ดีที่สุดในการลดระดับกลูโคสตามธรรมชาติก็คือ รับประทานหัวหอมวันละ 1 ครั้ง น้ำมันในหัวหอมช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดในร่างกาย ข้อ 5 ช่วยในการล้างพิษในร่างกายนะคะ การล้างสารพิษในร่างกายเป็นสิ่งดี หัวหอมมีกรดอะมิโนที่ช่วยในการชำระล้างสารพิษที่เป็นอันตราย ให้ออกไปจากร่างกาย จึงทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น วิธีหนึ่งก็คือการใส่หัวหอมไว้ในถุงเท้าก่อนนอน จะช่วยล้างพิษในร่างกายและช่วยฆ่าเชื้อโรคทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น ข้อที่ 6 รักษาฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้า หลายคนนะคะมีฝ้ามีกระมากมายเลย แล้วก็ถามพี่ปลาบอกว่าพี่ปลาจะทำยังไงก็เนี่ย บางคนก็ไปซื้อยาซื้ออะไรมาทานพี่ปลาบอกเลยทุกอย่างนะคะ เราจะต้องดูความเหมาะสมการที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องระวัง ถ้าเกิดอาการแพ้หรืออะไรขึ้นมาก็จะเกิดผลเสียกับร่างกายได้ สาวๆบางคนอาจมีปัญหาใบหน้ามีฝ้าและกระ เพียงนำหัวหอมสับให้ละเอียดแล้วก็คั้นจนได้น้ำหัวหอมนะคะ จากนั้นใช้สำลีชุบแล้วก็มาทาบริเวณใบหน้า แต่ต้องทาแบบบางๆจางๆนะคะ เพราะอาจจะแสบได้ ก็จะช่วยปรับผิวหน้าทำให้ฝ้าที่หน้าของเราเนี่ยค่อยๆจางลง เห็นไหมคะ สมุนไพรใกล้ตัวหาง่ายราคาก็ไม่แพง แต่มีประโยชน์มากมายเลย ลองนำมาใช้ดู ที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดเราทานอะไรเราไม่มีใครรู้ละค่ะว่าเราอาจจะแพ้อะไรขึ้นมาก็ได้ ต้องหยุดทานนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเราแพ้ แต่ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยสมุนไพรไทยนี่มีประโยชน์มาก แล้วก็ราคาไม่แพง กลับมาดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ย้ำและย้ำอีกว่าตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีนี่เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่เราควรทำ เพราะถ้าเราเกิดเจออาการปกติอะไรเราก็จะได้ช่วยและก็รักษาได้ทันท่วงที อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ พี่ปลารออยู่ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เอ๊ะ สมุนไพรตัวที่ 5 คืออะไร และช่วยแก้ผมหงอกของเราไม่ให้หงอกก่อนวัยได้อย่างไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ข้อ 5 ใบฝรั่ง ตัวช่วยชั้นดีที่ช่วยรักษาผมหงอก ผมขาว ผมร่วง และบำรุงผมเสียได้เป็นอย่างดี เพียงแต่อะไรคะ เรานำใบฝรั่งสดมาบดผสมกับน้ำ แล้วหมักผมทิ้งไว้สักครู่ โดยหมั่นทำเป็นประจำก็จะมีผลที่กลับมาดกดำ แล้วผมของเราก็จะกลับมาสุขภาพดีได้ดังเดิม โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ใบฝรั่งนี่มีประโยชน์มากมาย แต่ไม่ใช่แค่ใบฝรั่งนะ ผลฝรั่งเองเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ น้ำตาลไม่สูง คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานสามารถทานฝรั่งได้ อีกอย่างที่พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ สมุนไพรเนี่ยมันจะไม่ได้มีประโยชน์ทางด้านใดด้านเดียว แต่ก็จะมีประโยชน์อย่างอื่นๆหลายด้าน เพราะฉะนั้นเราดูเลยแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์กัน พี่ปลาอยากจะบอกเลยเห็นไหมคะ สมุนไพรไทยบ้านเรานอกจากจะช่วยรักษาโรคต่างๆแล้ว อีกในหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ พี่ปลาอยากจะบอกอย่าง5สมุนไพรเนี้ยเขาชะลอการเกิดผมขาวแล้วก็สร้างเส้นผมที่มีสุขภาพดีเช่นเดิม เคล็ดลับดีๆอย่างเงี้ยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย การแบ่งปันทำให้โลกของเราน่าอยู่ ถึงตอนนี้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ